ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เอช พี Man นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำรถ สองพัน เอช พี นะครับ ก็เสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ขั้นแรกเราต้องมีรถ สองพัน เอช พี ก่อนนะครับ ตอนนี้รถ สองพัน เอช พี ของผมก็มีประมาณ แปดสิบเจ็ด คันนะครับ ก็ผมก็จะเอาคันนี้ทำรถ สองพัน เอช พี นะครับ คันแดงๆเนี่ยครับ คันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ มาเราก็เริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกเราก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วกดไปที่รูปสีส้มๆขวามือนะครับ อันใหญ่ๆกว่าเพื่อนอ่ะเออ กดเข้าไปแล้วกดเซฟซ้ายมือนะครับ กดเซฟ กดรูปโหลดอะกดเซฟ ครับ เดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมกดเซฟเสร็จเลยนะครับ โอเคครับ เราก็เซฟเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็เซฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ ออกจากรหัสนะครับ ขวามือนะครับ ออกจากรหัสนะครับ แล้วก็กดอันเขียวๆนะครับ แล้วผมจะตัดตอนผมออกจากรหัสก่อนนะครับ ครับ เราก็ออกจากรหัสแล้วนะใช่ไหมครับ เราก็ออกจากเกมเลยนะครับ โอเคครับ เราก็ออกจากเกมแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาลบเกมออกนะครับ ลบไปเลยนะครับ โอเค เราลบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ นี่ครับ อันตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดอันขวามือนะครับ ก็รอให้มันโหลดก่อนนะครับ โอเค เราก็ติดตั้งกันเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เปิดเลยนะครับ เราก็อยู่ในเกมโกงแล้วนะครับ เราก็ใส่รหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาคนที่เข้ามาเข้ามาต้องกดไปที่คอนเฟือง แล้วกดไปที่อันส้มๆฝั่งขวาใหญ่ๆ ตรงนี้มันก็จะมีให้ใส่รหัสนะครับ ก็ผมใส่ไปแล้วนะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มทำรถ สองพัน เอช พี กันเลยนะครับ ขั้นแรกเราต้องมีรถ สองพัน เอช พี นะครับ คือรถคันนี้นะครับ กับรถที่ผมจะทำก็คันนี้นะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ไปที่รถ สองพัน เอช พี นะครับ รถ สองพัน เอช พี แล้วกดไปที่ตรง ห้าหมื่น นะครับ บู ห้าหมื่น อะไรเนี่ย คาบู ห้าหมื่น ติ๊ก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 ไปเฉยๆนะไม่ต้องไปกดอะไรกดแค่คาบู ห้าหมื่น แล้วกดออกกดย้อน เรากดไปที่รถ รถคันที่เราจะทำ สองพัน เอช พี นะครับ แล้วเรากดไปที่เครื่องแล้วกด สีส้มๆขวามือนะครับกดเป็นหนึ่งครั้งแล้วเรากดตรงที่คาบู สองแสน โอเคเราก็ได้รถ สองพัน เอช พี แล้วใช่ไหมครับ เรากดย้อนย้อน ย้อนแล้วกดไปที่คอนเฟือง แล้วกดไปที่ปุ่มสีส้มใหญ่ๆ แล้วก็กดเซฟนะครับ กดเซฟซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมเซฟเสร็จเลยนะครับ โอเคครับเราก็เซฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็กดออกจาก รหัสเลยนะครับ กดออกนะครับกดอันสีเขียว ครับเซฟเสร็จเราก็ เฮ้ยเรากดออกจากรหัสเสร็จเราก็ เรากดออกจากรหัสเสร็จเราก็กดออกจากเกมเลยนะครับแล้วเราก็กดลบเกมโกงออกไปนะครับ แล้วเราก็โหลดตัวเกมใน Play Store นะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดตอนที่มันโหลดเสร็จเลยนะครับ โอเคครับเราก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมาเราก็กดเปิดกันเลยนะครับ ครับเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ กดไปที่ตั้งค่าเรากดอันนี้เราเราก็มาใส่รหัสกันเลยนะครับ เราก็จะมาดูว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับ โอเคครับเราก็ใส่รหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมาเราก็จะมาดูว่ามันจะได้ไหมรถ สองพัน เอช พี นะ กดเข้าไป เฮ้ยได้จริงๆด้วย นะครับรถ สองพัน เอช พี ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้ช่อง เอช พี Man ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ